เตือนภัยผู้ประกอบการที่ต้องใช้บัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ของลูกค้าเอาไว้เป็นหลักประกัน คุณอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีวิธีการปลอมแปลงบัตรประชาชนและใบขับขี่ได้เหมือนจริงมากๆ ดิฉันจะชวนคุณผู้ชมมารู้เท่าทันเรื่องนี้ค่ะว่ามีวิธีการสังเกตอย่างไรค่ะ เอาล่ะ อันแรกเลยนะคะ บัตรประชาชนจะดูอย่างไรว่าเป็นของจริงหรือของปลอม เอาของจริงก่อนนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆ และมิจฉาชีพปลอมได้ยาก คือหนึ่งค่ะ รูปครุฑสีดำบนพื้นที่อยู่ต้องเป็นสีขาวและอยู่ในวงกลมเส้นสีแดงเท่านั้น ลวดลายสีฟ้าข้างหลังแผ่นนะคะ คือลักษณะเหมือนแผงวงจรไฟฟ้า ถ้าหากเป็นสีฟ้าเรียบๆ นั่นคือบัตรประชาชนปลอม ต่อไปค่ะ ลายพื้นของบัตรเป็นลายประดิษฐ์สีฟ้าอ่อนเท่านั้นนะคะ และข้างล่างเป็นลายสีฟ้าเข้ม ต่อมาค่ะ รูปพระบรมมหาราชวังต้องเป็นสีฟ้าเข้มเท่านั้น นี่คือวิธีการสังเกตบัตรประชาชนว่าปลอมหรือจริงแบบง่ายๆค่ะ บัตรต่อมาค่ะที่มิจฉาชีพมักจะปลอมแปลงและเหมือนจริงมากๆ นั่นคือใบขับขี่ มาดูกันค่ะว่ามีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าอันไหนของจริงหรือว่าของปลอมค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าหากได้ใบขับขี่มามีวิธีการตรวจสอบ ด้านหน้าอาจจะดูยากหน่อยให้พลิกดูด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ ด้านหลังนะคะ เส้นกรอบถ้าเป็นของจริงคุณผู้ชมดูดีๆ ของจริงคือเส้นกรอบไม่ทึบ แต่ถ้าหากเป็นบัตรปลอม สังเกตง่ายมาก เส้นกรอบจะเป็นสีดำและทึบ อันดับต่อมามาดูเรื่องของการอธิบายแสดงประเภทของรถที่ขับได้ มันจะมีรถจอดอยู่ สาม ประเภทนะคะ อันแรกคือรถเก๋ง รถยนต์ทั่วไปและรถตู้ ต้องดูค่ะว่าเป็นรถส่วนบุคคลที่ถูกประเภทด้วยหรือไม่ จากนั้นดูข้อจำกัดในการใช้ใบอนุญาต อันนี้สำคัญคือจะอยู่ด้านบนค่ะ และที่ตำรวจบอกว่าสังเกตได้ง่ายที่สุด คือลายมือของนายทะเบียนที่มักจะถูกปลอมแปลง นี่คือวิธีการสังเกตว่าบัตรไหนของจริง หรือบัตรไหนของปลอมนั่นเองค่ะ ไปตรวจสอบกันนะคะ อย่าชะล่าใจหากคุณได้บัตรประชาชนหรือใบขับขี่เอาไว้เป็นตัวประกัน เพราะนั่นอาจจะคือของปลอมค่ะ